อุปกรณ์ที่เรียกว่า UVGI นะครับ อันนี้ชื่อเต็มก็คือเนี่ย Ultraviolet Germicidal Irradiation นะครับ อันนี้ก็รังสี UV ใช่ไหมครับ Germicidal ก็ germ ก็คือพวก สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยนะครับ cide ตัวนี้ก็แปลว่าฆ่านะ germicidal ก็คือฆ่าเชื้อเนาะ irradiation ก็คือ ตัวรังสีนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ฆ่าเชื้อด้วย รังสีอัลตราไวโอเลตนะครับ นี้ก็ UVGI นี่ก็ใช้ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ในย่านความยาวคลื่นที่เป็น UVC นะครับ อยู่ในแถบความยาวคลื่น UVC ซึ่ง มีความยาวคลื่นอยู่ระหว่าง 200 ถึง 280 นาโนเมตรนะครับ รังสีนี้จะสามารถป้องกันการ เพิ่มนะครับ หรือการ ขยายพันธุ์นะของสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กได้นะครับ ตรงนี้มันก็ความยาวคลื่นก็จะสั้นกว่าช่วงที่ตามองเห็นนะครับ มนุษย์มองเห็นอยู่ที่ 380 ถึง 780 นาโนเมตรนะครับ ก็ตั้งแต่ย่านที่เป็น สีม่วงยันสีแดงนะครับ เนี่ยไล่ไปเลยเนี่ยม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงเนี่ยนะครับ ถ้าต่ำกว่านี้ก็เป็น UV เนาะถ้าเกินนี้ไป ถ้าความยาวคลื่นเกินนี้ไปก็เป็น อินฟราเรดนะครับอินฟราเรดนะครับ ย่านนี้ก็เป็นย่านความยาวคลื่นสั้นนะครับ ตามองไม่เห็น ทีนี้มีปัจจัยหลายอย่างนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับไอ้ตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะ ตัวอุปกรณ์ ที่สร้างแสง UV เนี่ย คำว่า fixture เนี่ย ถ้าใช้กับเรื่อง โคมไฟหลอดไฟเนี่ย fixture คือรวมทั้งหมดเลยทั้งโคมไฟหลอดไฟบัลลาดเนี่ยทั้งชุดนั้นนะเขาจะเรียกว่าเป็น lighting fixture อันนี้ในที่นี้เป็นอุปกรณ์ที่ปล่อยแสง UV เขาก็เลยเรียกว่าเป็น UV fixture นะครับ มีปัจจัยหลายอย่างนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับ ตัวโคม UV ตัวนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของ layout นะครับของระบบปรับอากาศ นะครับ แล้วก็ รูปแบบการไหล ของอากาศนะครับ ซึ่งเป็นผลต่อเนื่องมาจากไอตัวไอ resulting เนี่ยคือเป็นผลต่อเนื่องมาจากการวาง layout ของระบบปรับอากาศเนี่ย พวกนี้มีผลต่อ สมรรถนะหรือประสิทธิภาพนะครับ ของการใช้ UVGI นะครับ โดยปกติ UVGI เขาจะติดอยู่ด้านบนของ ผนังนะครับ ติดสูงหน่อยเพราะว่า มันก็เป็นอันตรายต่อสายตามนุษย์เนาะแล้วก็เป็นอันตรายต่อผิวหนังอย่างเงี้ย ตัวเขาก็มักจะติดข้างบน ด้านบนๆหน่อยของกำแพงนะครับ เขาก็เลยมักจะเรียกว่าเป็น upper room นะครับ UVGI นี้เขาก็ใช้เนี่ยครับใช้ CFD นะครับ Computational Fluid Dynamics นะครับ ก็เป็นโปรแกรมวิเคราะห์ การไหลของไหลนะครับ เขาก็เอามาใช้ในการเนี่ยครับวิเคราะห์ประเมินอย่างเป็นระบบนะครับ ประเมินผลกระทบของ ความเข้มของ UVC นะครับ ที่มีผลต่อประสิทธิผลนะครับ ของ ระบบที่ใช้ upper room UVGI นะครับ อาจารย์คนนี้Kishor Khankari เนี่ยเขาใช้ ANSYS เป็นหลักเนาะโปรแกรม ANSYS Fluent เป็นหลัก ก็ เนี่ยซึ่งผลนะก็บอกว่ามันแสดงให้เห็นว่าการเพิ่ม ปริมาณ ของพลังงานไอ้รังสี UVC เนี่ยแม้แต่เพียงเล็กน้อยเนี่ยนะ ในด้านบนของห้องเนี่ยนะครับ ก็ สามารถที่จะลด ความน่าจะเป็นในการ ติดเชื้อนะครับ ซึ่งทำนายด้วย Wells-Riley Model เนี่ยได้อย่างมากเลยนะ significantly เลยนะ การเพิ่ม ความเข้มของรังสีที่ปล่อยออกมานะ output ของรังสี UVC ออกมาเนี่ย ก็ช่วยลด เพิ่มขึ้นไปอีกนะ further reduction ก็ช่วยลดขึ้นไปอีกนะครับ ช่วยลด ความน่าจะเป็นในการติดเชื้อนะครับ นะถึงแม้ว่ามันจะมีผลในเชิงลบก็ตามเนี่ยเนาะ อันนี้เดี๋ยวต้องตามไปอ่านว่าไอ้ผลในเชิงลบที่ว่าเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องของ อะไรนะเรื่องของอันตรายจากรังสีหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจ หรือว่าเรื่องของ ต้องใช้พลังงานเพิ่มขึ้นหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวต้องลองตามอ่านดูว่า ผลกระทบเชิงลบนี่มันคืออะไร นี้ในส่วนที่2ของการศึกษานี้เนี่ยก็จะไปประเมินผลกระทบของ รูปแบบการไหลของอากาศที่มีผลต่อ ประสิทธิภาพของระบบ UVGI นะครับ งานนี้ก็แสดงให้เห็นว่านะครับ การวิเคราะห์ด้วย CFD เนี่ย สามารถช่วย optimize นะครับ ประสิทธิภาพของระบบ UVGI นะครับ เพื่อลด ความน่าจะเป็นในการติดเชื้อนะครับ ในพื้นที่ภายในอาคารนะครับ optimize ก็คือทำให้ได้จุดที่ดีที่สุดนะครับ โอเค เดี๋ยวลองไปตามอ่านดูนะครับ ก็ใช้ CFD วิเคราะห์ การทำงานของ UVC นะครับ ว่ามีผลต่อการลดความเข้มข้นลดความน่าจะเป็นของการ ติดเชื้อได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวแวะไปดูรูปภาพของไอ้ upper room UVGI ให้ดูนิดนึงนะครับ จะได้นึกภาพออก นะลองดูว่ารูปเป็นยังไงนะ ไม่มีรูปของจริงให้ดูฮะ เนี่ยแบบนี้ นะครับเขาก็ติดอย่างเงี้ยก็เป็นห้องพักผู้ป่วยใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีโคม UV ติดอยู่ด้านบนของกำแพงอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้ก็จะเป็น อุ้ย อันนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างอันหนึ่งนะครับ เนาะ อันนี้ก็จะเป็น UVGI แล้วก็บางทีมันก็จะมีแบบ portable เหมือนกันนะ ใช้เข็นเข้าไปวางเพื่อฆ่าเชื้ออันนี้คนไข้ก็ต้องไม่อยู่นะครับอันนี้ก็ต้อง อย่างอันรูปที่เห็นนี่ก็ฆ่าทั้งห้องอ่ะเพราะมันแผ่รอบตัวนี้ต้องตอนที่ไม่มีคนไข้อยู่ แต่ว่าถ้าเป็น UVGI แบบนี้ก็อยู่ได้เพราะว่ามันฆ่าเชื้อเฉพาะด้านบนนะครับ ก็ให้เห็นภาพว่า upper room UVGI นี่มันประมาณไหนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็เริ่มอ่านตรง introduction นะครับ